คุณภาพอากาศอยู่บริเวณถนนพหลโยธินเนี่ยก็อาจจะยังยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับถนนมากๆอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเป็นผลประเมินด้วยด้วยโมเดลนะครับมันทำให้เราเห็นภาพในอนาคตเบื้องต้นนะครับว่าถ้าเราจัดการกับกลุ่มใหญ่นี้ได้เนี่ยภาพรวมแนวโน้มทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มที่ที่น่าจะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาแรกนะครับ ในส่วนของกรณีศึกษาอันที่สองนะครับผมอาจจะ ไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆโครงการเนี้ยมันมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับก็เป็นโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับให้ดำเนินโครงการในเรื่องของการประเมินผลลัพธ์ของการดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับที่ผ่านมาแล้วก็พัฒนาเป็นข้อเสนอแนะมาตรการที่ควรดำเนินการต่อไปในอนาคต โครงการนี้เราจะตั้งต้นนะครับจากข้อมูล จากแผนมาตรการที่เรามีอยู่แล้วของปี สองห้าหกสอง ถึง สองห้าหกเจ็ด นะครับแล้วนำข้อมูลจากแผนมาตรการตรงนี้ครับมาดูว่าเรามีวิธีการที่จะนำนะครับ มาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปสู่การปฏิบัติได้อย่างไรจากนั้นเนี่ยใช้แบบจำลองทางด้านอากาศอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น WorldChem นะครับเข้ามาประเมินการแพร่กระจายของมลพิษอีกทีหนึ่งแล้วก็ดูความเข้มข้นว่าในแต่มาตรการที่เราที่เราต้องการพัฒนา มันทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยที่ลดลงไปเท่าไหร่เหมือนมันเหมือนกับที่เราคุยกันนะครับว่ามาตรการอันนี้เนี่ยทำแล้วมันมี impact เกิดขึ้นจริงๆหรือไม่แล้ว ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันความยากง่ายของการทำเนี่ยหรืออุปสรรคต่างๆมันติดอยู่ที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นในโครงการตัวนี้เนี่ยครับเราก็จะเน้นนะครับใน ข้อมูลในสองแบบด้วยกันครับแบบที่หนึ่งก็คือเน้นคุยกับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับงั้นเราก็จะเชิญกลุ่มที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวแผนเองเนี่ยเป็นแผนรวมของทั้งประเทศนะครับแต่ว่าเราใช้พื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคกลางบางส่วนครับเป็นพื้นที่ในการศึกษาของเราเพราะว่าด้วยตัวโครงการเองโดยการเก็บข้อมูลเนี่ยการเก็บครอบคลุมทั้งประเทศเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเราใช้พื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ภาคกลางบางส่วนนะครับเป็นพื้นที่ในการเก็บรวบรวมความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องนะครับแล้ว จากนั้นครับอีกอีกอันหนึ่งที่สอดคล้องกันก็คือว่าจากแผนตัวนั้นนะครับที่เราทำออกมาเนี่ยเราจะถูกแปลงไปเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็นำเข้าแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับที่ ดูการแพร่กระจายดูการดูความเข้มข้นของมลพิษอีกทีหนึ่งก็ทำออกมาเป็นฉากทัศน์ของมาตรการนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูข้อมูลของแผนชาตินะครับจริงๆวันนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเราก็ได้ฟังจากดรวิจารณ์นะครับแล้วก็ทางดรสุพันธ์เนาะที่ได้พูดถึงว่าอะไรที่เราทำไปแล้วบ้างนะครับแล้วอะไรที่เรายังไม่ได้ทำจริงๆแล้วโดยสรุปภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า ที่เราทำไปแล้วเนี่ยที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือเรื่องของน้ำมันแล้วก็เรื่องของรถยนต์มาตรฐานรถยนต์นะครับที่ทำไปแล้วแล้วเห็นชัดแต่ว่าเราเพิ่งตามแผนมันก็อยู่ในปีสองห้าหกเจ็ดเนาะก็เพิ่งทำไปก็อาจจะยังไม่เห็นผลที่เกิดขึ้นทีนี้ไอ้ตัวแผนนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่ปีสองห้าหกสองถึงสองห้าหกเจ็ดจริงๆมันก็มีหลายๆมาตรการครับที่เรายังไม่ทำเนี่ยหมายถึงว่ายังไม่เห็นชัดว่าได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ครับอาจจะมีการริเริ่มครับในบางส่วนแต่ว่ายังไม่ได้ทำทั้งหมดนะครับเพราะเราก็มูลข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ครับมาแล้วก็มาคุยกับผู้มีส่วนร่วมส่วนได้ส่วนเสียงต่างๆสุดท้ายด้วยข้อมูลที่เรารวบรวมฟังเสียงจาก stakeholder ที่พูดถึงนะครับแล้วก็ได้ประเด็นออกมาที่สำคัญว่าถ้าเราจะลด พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยต้องลดไปที่การควบคุม และลดมลพิษจากยานพาหนะนะครับแล้วก็ลดในภาคการเผาในที่โล่งเนาะเพราะฉะนั้นถ้า ขอสไลด์สุดท้ายนะครับเวลาหมดแล้วนะครับถ้าลดการควบคุมการเผาในที่โล่งเนี่ยเราก็มองว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวแผนเองเนี่ยก็เขียนควบคุมมิติต่างๆพวกนี้ไว้หมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในโครงการวิจัยเนี่ยก็จะเน้นว่าอย่างไรมากกว่านะฮะอย่างเช่นนะผมยกตัวอย่างหนึ่งถ้าเราจะจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรเนี่ยที่จะ ทำให้สามารถทำได้จริงในพื้นที่เนี่ยเราเราจะทำอย่างไรผมผมอาจจะยกตัวอย่างเรื่องของยานพาหนะเนี่ยทางดร.สุพัฒน์ก็พูดไปพอสมควรแล้วเราเห็นภาพแล้วนะครับผมยกอย่างเผาในที่โล่งนะครับเราทำโฟกัสกลุ่มกับกลุ่มเกษตรกรเนี่ยเพราะสิ่งหนึ่งที่เป็น ตัวโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบต้องทำได้ไว นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับแล้วก็ไม่มีข้าวดีดเกิดขึ้นในนาข้าวเพราะถ้าทำได้สามอย่างนี้นะครับมันทางทางกลุ่มเกษตรเองหรือว่าตัวแทนเกษตรเองเนี่ยก็ยินดีจะรับประเด็นนะครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะของการส่งเสริมนะเข้าไปส่งเสริมทีนี้ประเด็นที่ควรจะควบคู่กันก็ยังต้องมีก็คือว่าการห้ามเผาในพื้นที่ยังต้องมีนะครับผมผมจากที่เราได้ฟังจากตัวแทนของพื้นที่เองนะครับเขาก็มองว่าอย่างกรณีของกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยตัวแปลงเกษตรเนี่ยหรือนาข้าวเนี่ยมันอยู่ใกล้กับหมู่บ้านแล้วเพราะฉะนั้นการเผาเนี่ยถึงแม้จะไม่ส่งผลต่อ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยตรงเนี่ยแต่เขาจะโดนในเรื่องของเหตุเดือดร้อนรำคาญที่เกิดจากการร้องเรียนโดยโดยหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงพวกนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่า ต้องตีโจทย์ตรงนี้ครับให้แตกซึ่งทางทีมวิจัยเนี่ยก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ครับมา วิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับแล้วก็นำไปสู่แนวทางว่าจะนำ มาตรการพวกนี้ไปปฏิบัติจริงได้อย่างไรในพื้นที่ครับอันนี้ผมก็น่าจะขอจบนะครับในส่วนของผมตรงนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณดรธงชัยมากนะคะจนทำเวลาได้ดีมากเลย นะคะก็ จากที่ฟังมานะคะเราก็มีเนาะว่าวิธีการอะไรแต่อาจารย์ธงชัยก็พูดถึงว่าแล้วอย่างไรอันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่อีกโจทย์หนึ่งนะคะว่าจะเข้าถึงพื้นที่แล้วแก้ไขเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยอย่างไรอันนี้คงคงเป็นโจทย์ที่ยากนะคะแล้วเข้าใจว่าหลายท่านในที่นี้ก็คงกังวลเรื่องสไลด์นะคะไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวก็จะมีส่งตามไปให้ในอีเมลที่ท่านลงทะเบียนมานะคะรวมถึง หลายๆท่านวิทยากรหลายท่านตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะคะก็จะมีศัพท์เทคนิคมากมายถ้าท่านที่สนใจนะคะก็ในเว็บไซต์ของวช.นะคะรายงานเต็มรูปแบบนะคะถ้าท่านสนใจอ่านนะคะอย่างไรก็มีอยู่ในนั้นด้วยนะคะสำหรับงานวิจัยแต่ละงานวิจัยทีนี้ถัดมานะคะก็จะเป็นวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคะเอ่อดรดรดาเรศกิติโยภาสนะคะท่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเกษตรสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะคะแล้วก็เป็นอดีตคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ หกสองถึงสองห้าหกหกนะคะท่านก็จะมาให้มุมมองนะคะในการควบคุมมลพิษอากาศในพื้นที่เกษตรโดยเฉพาะการเผาในพื้นที่สูงนะคะมีวิธีการอย่างไรที่เป็นการแก้ไขแบบครบวงจรเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีตอนบ่ายนะคะ พูดทีหลังก็จะ ลำบากนิดนึงค่ะ แล้วก็ต้องคนที่พูดทีหลังจะจะถูกเร่งรัดหน่อยนะคะค่ะ ก็ โจทย์วันนี้ค่ะท่านท่านสุพัฒน์นะคะก็ ฝากมานะคะว่าขอให้ในเรื่องของพื้นที่เกษตรนะคะ ดิฉันก็คงจะบอกว่า ดิฉันเองก็น่าจะเป็นคนแรกนะคะของของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะคะที่เข้าไป ร่วมทำงานกับกรมควบคุมมลพิษเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประมาณนี้นะคะซึ่งก็ เอ่อยี่สิบกว่าปี นะคะที่เราเริ่มทำเรื่องของการ ควบคุมการเผาในที่โล่งในในพื้นที่เกษตร ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เรียนว่าเอ่อ เป้าณตอนนั้นเนี่ย เราทำเป้ากันที่หกแสนไร่ นะคะที่จะควบคุม ภาพตอนนี้ท่านภาพตอนนั้นท่านสุพัฒน์ที่เอามาก็คือว่าเดิมเลยเนี่ยเรา เห็นว่าในเรื่องของพื้นที่นา ในยุคนั้นก็คือพื้นที่นามีการเผา แล้วปัญหาก็คือเกิดอุบัติเหตุรถชนบ่อยมากนะคะโดยเฉพาะทางหลวง ซึ่งตอนหลังเนี่ยสมัยนี้ก็น้อยลงมากแล้วนะคะก็เป็นอย่างที่ท่านสุพัฒน์ว่าก็คือจริงๆมันดีขึ้นแหละแต่คนก็ไม่เห็นนะคะก็ก็ยังคอมเพลน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราเอ่อเรื่องของเผานาแล้วก็จะทำให้รถชนอะไรเนี้ยก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยพบเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่พวกเราอาจจะไม่เห็นตรงๆแต่วันนี้มันเห็นได้จากภาพถ่ายทางอากาศบ้างภาพถ่าย ที่ที่เอาออกมาโชว์บ้าง ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยเรามีการบินถ่ายโดยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะคะ ในป่าเนี่ยในพื้นที่ป่าเนี่ยมันเผาเป็นวงค่ะ ตอนนั้นดิฉันอยู่กระทรวงเกษตรนะคะก็ เออ เราก็สนใจแต่เรื่องของพื้นที่เกษตรที่เรามองเห็น แต่พื้นที่เกษตรเหล่านั้นเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรที่เราไม่มองมองไม่เห็น หลักๆแล้วก็คือข้าวโพด ในบนดอยอ่ะเรียกว่าข้าวโพดบนดอยดีกว่า นะคะซึ่งดิฉันอยากจะทำความเข้าใจทุกท่านตรงนี้นะคะว่าข้าวโพดบนดอยทั้งหลายเนี่ย บางคนก็เรื่องของการเผาข้าวโพด หลายคนจะคิดว่าเหมือนกับอ้อยคือเป็น ตัดแล้วเผาอะไรไม่ใช่นะคะเขาเป็นการถางที่ เพื่อปลูกเพราะฉะนั้นมันจะเกิดก่อนปลูกนะคะอันนั้นคือก้อนใหญ่ของการเผาข้าวโพดและไอ้เรื่องเผาซังเผาอะไรนี่เรื่องเล็กค่ะ มันเป็นจุดเล็กๆเท่านั้นเองนะคะแล้วข้าวโพดเนี่ยถ้าหากว่าเขาปลูกแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาปลูกขอบเดียวแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็ไม่เผาแล้วค่ะเขาก็ไม่รู้จะเผาไปทำไมก็ทิ้งไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่ข้าวโพดบนดอยที่เขามีปัญหาเนี่ยมันคือการเผาเพื่อถางพื้นที่ เพื่อจะปลูกนะคะนั่นคือคือก้อนใหญ่ของสาเหตุการเผา ข้าวโพดบนดอย นั้น ที่จริงแล้วเนี่ยที่ดิฉันเข้ามาใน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 เรื่องเหล่านี้ เกิดเนื่องจากเราเนี่ยมองในพื้นที่เกษตรแล้วเห็นว่าเทคโนโลยีของเรื่องของการไถเนี่ยนะคะมันมันสามารถแก้ปัญหาได้ เราก็ไปทำเรื่องของการไถกลบตอซังต่างๆนะคะทีนี้พอไถ ดิฉันจะลงรายละเอียดก็อาจจะลึกไปนิดนึงแต่ว่าจำเป็นต้องพูดก็คือว่าถ้าหากว่าเวลาเราไถกลบโดยโดยใช้ผานไถที่ถูกต้อง มันจะทำให้พวกเศษซากพืชเนี่ยมันถูกลงไปกลบแล้วมันก็จะถูกใช้งาน นะคะมันก็จะถูกใช้ประโยชน์จากจากตอซังฟางข้าวหรือว่าเศษซากพืชทั้งหลาย นะคะเพื่อให้ไปใช้ประโยชน์ในทางการเกษตรต่อไปก็คือทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้น นะคะการการไถมันก็ดีขึ้นการเพาะปลูกก็ดีขึ้นแต่ว่า บ้านเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้ไถหัวหมูแบบที่ดิฉันพูดนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของเทคนิคการผลิตแล้วก็มันทำให้มีราคาแพง บ้านเราก็ใช้ผานจานอย่างที่เราเรียกว่าไถบุกเบิกไถ ไถพรวนทั้งหลายผานจานนะคะ ซึ่งก็ถูกไปเยอะนะคะแต่ว่า คุณภาพก็ก็ต่างกันหมายถึงคุณภาพในการไถ นะคะทีนี้ พอด้านเทคนิคเนี่ยมันไปไม่ถึงคือเกษตรกรก็ไม่สามารถลงทุนได้ เราก็ไปพบว่า ไม่ว่าจะเรื่องของต้นทุนซึ่งเราทราบดีว่าถ้าเราบอกว่าจะเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนผานไถ ซึ่งก็ใครจะลงทุนล่ะ ใช่ไหมคะก็เป็นไปไม่ได้เพราะเกษตรกรก็บอกว่ามันไถยากก็ไม่ขีดก้านเดียวง่ายที่สุดถูกที่สุดนะคะนั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็ อีกอย่างหนึ่งเกษตรกรที่อยู่ห่างไกล แล้วก็ mindset ของเกษตรกร เล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ เเราลงพื้นที่เราก็บอกเกษตรกรว่าถ้าไถถ้าเผาเนี่ยนะมันจะทำให้ดินเสีย แล้วพอดินเสียเนี่ยลูกหลานของท่านเนี่ยก็จะลำบากนะเพราะดินมันเสียเสื่อมไปอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก็เดี๋ยวไปให้ลูกหลานแก้ นะคะนั้นต้องต้องเรียนว่านั่นคือความข้อจำกัดของเขาอ่ะก็ให้เขาทำไงอ่ะมันต้องลงทุนอ่ะก็ไม่สามารถลงทุนได้ นะก็เสียก็ต้องเสียเพราะว่าวันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะที่จะต้องทำต่อไปก็ต้องทำอย่างนี้แหละนี่ก็ก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นประสบการณ์นั่นคือ mindset และข้อที่เกิดจากข้อจำกัดของเขา ดิฉันก็เลย จากจากเป็นวิศวกร ก็ต้องปรับความคิดว่าอ่ะมันไม่ได้ละเราจะเอาเทคโนโลยียันไปอย่างเดียวมันมันส่งเสริมไม่ได้อาจารย์อ่ะมันก็ต้องเปลี่ยน มันก็ต้องเปลี่ยนเราก็ปรับแนวคิดว่า เอาละเออดิฉันตอนนั้นอยู่กรมส่งเสริมการเกษตรเราก็บอก เราต้องใช้พลังของชุมชน นะคะเราก็สร้างพลังชุมชนเนื่องจากกรมส่งเสริมการเกษตรก็โชคดีอย่างเรามีเกษตรตำบลเนาะ อยู่อยู่ทุกทุกทุกตำบลค่ะ อ่าก็ออกมาตรการไปแล้วก็ทำในเรื่องของสร้างสัตยาบัน ทำให้ชุมชนเนี่ยรับทราบ รับทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะรับทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้อง concern ละแล้วก็สร้างพลังชุมชน ทำมาตรการควบคู่กันไปกับมาตรการที่ผู้ว่าเข้มงวดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ทีนี้สัตยาบันในชุมชนเนี่ยก็ช่วยได้ช่วยได้ค่ะ เกษตรกรก็เขาก็มี คำว่าสัตยาบันเนี่ยเราไม่ได้สร้างให้นะให้เขาไปคุยกันเอง ว่าถ้าไม่เผาเนี่ยให้เขาคิดเองว่าถ้าไม่เผาเนี่ยเขาจะมีมาตรการกันยังไงก็มีหลากหลายค่ะก็ฟังแล้วก็ มีมีความ แปลกๆบางทีก็บอกว่าเขาจะไม่คุยด้วยกับคนที่ไม่เผาอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีนะคะนั่นคือชุมชนที่เราเจอจริงๆนี่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะเขาก็บอกว่ามีมาตรการของเขาละในชุมชนที่ก็จะสร้างกันขึ้นมาแต่ก็ดีกว่าไม่เริ่มนะคะก็มีตั้งแต่เล็กใหญ่ก็ว่าไปแล้วแต่ชุมชนแล้วก็แล้วแต่ผู้นำในชุมชนนั้น เราก็ทำหลายอย่างให้ความรู้และพยายามที่จะแปลง science เนี่ยให้มาเป็นเอ่อ simplify มันนะคะยกตัวอย่างเช่นสมัยนั้นก็มีการ คำนวณค่ะว่าในฟางเนี่ยมันมี เอ็น พี เค เท่าไหร่ นะคะแล้วก็ convert ออกมาเป็นมูลค่า สมัยนั้นดิฉันจำได้ว่าตันละห้าร้อยบาท หมายถึงฟางหนึ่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 งตันนะคะสามารถที่จะ convert เป็นมูลค่าของ เอ็น พี เค ได้ห้าร้อยบาท เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำยังไงให้มันออกมาเป็นมูลค่าให้ได้แต่อย่างไรก็ตามค่ะมันก็ไม่ง่าย แล้วก็บอกอะไรไอ้ฟางเนี่ยมันมองไม่เห็นเป็นตัวเงินนะ แต่ไอ้ค่าไถมันจ่ายสด นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ มันยังไม่เป็นเงินสด ก็ยากนะคะ นี่เล่าให้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปคนยุคต่อไปเนี่ย เวลาเอาไปใช้ต่อจะได้ไม่ต้องย้อนกลับมาทำใหม่นะคะ สุดท้ายค่ะ ต้องเป็นเงินสด ถ้าไม่เป็นเงินสดเนี่ย เป็นไปได้ยาก เป็นไปได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ วันนี้เนี่ยดิฉันก็ได้ solution แล้ว เงินสดเท่านั้น <laughs>